ทีนี้ก็มีข้อสังเกตตามมาซึ่งนายกรัฐมนตรีย้ำค่ะว่าไม่มีนัยยะทางการเมืองใดๆพร้อมกับเทียบว่ารัฐบาลพรรคภูมิใจไทยไม่เหมือนกับพรรคเพื่อไทยตอบด้วยความมั่นใจว่าไม่มีใครคิดแบบนั้นหลังถูกถามถึงเรื่องการแก้กฎระเบียบการพักโทษการคุมขังสถานที่คุมขังนอกเรือนจำหรือแม้แต่กรณีคดีภาษีหุ้นชินและคดีม หนึ่งหนึ่งสองค่ะ
วันนี้เราเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย สิ่งที่เราควรจะทำคือไม่ใช่ ไปแก้แค้นแล้วทำโดนอะไรมาก็จะทำอย่างอย่างเดิมกลับไปไม่มีหรอกครับ มีแต่จะเข้ามาแล้วก็ทำให้มันเกิดความถูกต้องที่สุด นะครับกลไกของการใช้กฎหมายต้องเป็นต้องเป็นไปตามกฎหมายจริงๆไม่ใช่เป็นไปตามคำสั่งของ ผู้มีอำนาจหรือผู้ที่มีบารมีอะไรต่างๆเพราะสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นในในรัฐบาลชุดนี้
และตอบในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินกล่าวย้ำบอกพรรคมีศักยภาพชัดเจนไม่ใช่การแก้แค้นไม่ใช่เกมการเมือง และยอมรับด้วยค่ะว่านายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสและนางสุภจีสุธรรมพันธ์รวมทั้งตัวของคุณอนุทินเองนี่คือสามรายชื่อที่อาจจะเป็นสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคที่กำลังจะยื่นต่อกกต.ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงค่ะ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีปฏิเสธตอบคำถามเตรียมร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาแต่บอกว่าการตัดสินใจนั้นจะเป็นไปตามอำนาจ และแนะนำให้ฝ่ายค้านตรวจสอบรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยการเปิดอภิปรายทั่วไปแทนค่ะ